อุยจ้ะ วันนี้จะมารีวิวการต่อขนตาของน้องแอร์นะคะ นี่นะ ขนตาของน้องแอร์นะคะ จะเป็นไซส์ อ่าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะคะ ลักษณะขนตาของน้องแอร์นะคะ จะเป็น ขนตาที่ผ่านการ lifting มานะ เพราะฉะนั้น ขนตานะคะจะจะไม่ค่อย จะไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นขนตาที่ผ่านการดัดหรือว่าการ lifting มา แต่ว่าตอนนี้โดยภาพรวมก็โอเคนะคะเนี่ยน้องแอร์ต่อมาได้กี่วันแล้วฮะ กี่วันละ น่าจะประมาณเดือนครึ่งแล้วนะคะ เนี่ย นี่นะคะ ใช้ขนตาของ เยลิกนะคะ นี่นะ อันนี้เยลิกนะ เอมองแม่หน่อย เออ เนี่ยนะขนตา